สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ 1 นะคะสำหรับนักเรียนชั้นม.4 วันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่อง ขนาดไอออนนะคะ ขนาดไอออนก็จะคล้ายๆกับเรื่องของขนาดอะตอมก็คือเขาจะใช้รัศมีไอออนเป็นตัวบอก ขนาดไอออนแทนนะคะ ซึ่งรัศมีไอออนก็คือครึ่งหนึ่งของระยะห่างระหว่างนิวเคลียสของไอออนคู่หนึ่งๆที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกัน นะคะ ยกตัวอย่างเช่น แมกนีเซียมออกไซด์นะคะ เกิดจากแมกนีเซียมไอออนกับออกไซด์ไอออนมาสร้างแรงยึดเหนี่ยวกันนะคะ นี่นิวเคลียส นะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ารัศมีไอออนนั่นเอง จะใช้เป็นตัวบอกขนาดของไอออนนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดู ด้วยความที่เป็นไอออนเนาะ ไอออนก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทตามที่เราเคยเรียนไปแล้ว ก็คือไอออนบวกกับไอออนลบ ทีนี้เราลองมาเทียบดูระหว่างไอออนบวกกับอะตอมที่เป็นปกติ กับไอออนลบกับอะตอมปกติ ขนาดเขาจะแตกต่างกันในรูปแบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแมกนีเซียม Mg แมกนีเซียมปกติเนี่ยเขามี เลขมวล 24 เลขอะตอม 12 ใช่ไหมคะ เขาก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ 2 8 2 นี่ขนาดเขาก็จะเป็นแบบนี้ 2 8 2 คือมีจำนวนระดับพลังงานที่จัดเรียงได้ 3 ระดับ พอมาเป็นแมกนีเซียมไอออนปุ๊บ 2 บวกปุ๊บ เกิดจากการให้อิเล็กตรอนไป 2 ตัว ให้ไป 2 ตัว ตอนแรกมีอิเล็กตรอนอยู่ 12 ให้คนอื่นไป 2 เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออิเล็กตรอนแค่ 10 ตัว เขาก็จะจัดเรียงได้แค่ 2 8 นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนระดับพลังงานเขาลดลง นั่นแปลว่าพอเป็นไอออนบวกขนาดไอออนเขาจะมีขนาดเล็กกว่าตอนที่เป็นอะตอมปกติ อะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ครูก็จะสรุปได้ว่า ไอ ไม่ค่อยชัดเนาะ เอาใหม่ เอาตรงนี้ ครูก็จะสรุปได้ว่าไอออน บวก จะมีขนาดเล็กกว่าตอนที่เป็นอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเอง ตอนที่เขาเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ ถ้าเป็นไอออนบวกปุ๊บจะมีขนาดเล็กกว่าอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้า หรือว่าอะตอมที่เป็นปกติตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะ จะเล็กกว่าทีนี้มาดูไอออนลบ มาดูไอออนลบบ้าง ออกซิเจน 10 6 8 จัดเรียงอิเล็กตรอนได้ 2 6 ได้ 2 ระดับพลังงาน พอเป็นไอออนลบปุ๊บ ตอนแรกมีอิเล็กตรอนอยู่ 8 รับมาอีก 2 กลายเป็น 10 ก็จะจัดเรียงได้ 2 8 แบบนี้ทีนี้เรียนดูนิดหนึ่งนะคะ พอเขาจัดเรียงได้เนี่ยจำนวนระดับพลังงานเขาเท่ากัน ครูเคยสอนในคลิปที่แล้วว่าถ้าจำนวนระดับพลังงานเท่ากันให้ดูที่จำนวนโปรตอนหรือเลขอะตอม อ้าว เท่ากันอีกค่ะครู เพราะฉะนั้นทำไมเอ่ย ดูที่จำนวนระดับพลังงานก็ไม่ได้ ดูที่จำนวนโปรตอนมาบอกขนาดก็ไม่ได้ ทีนี้ดูอะไร ดูสุดท้ายค่ะ ดูที่จำนวนอิเล็กตรอน ครูเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อในการพิจารณาเรื่องของขนาด ให้ดูที่จำนวนอิเล็กตรอน ในกรณีที่จำนวนระดับพลังงานก็เท่ากัน จำนวนโปรตอนก็เท่ากันนะคะ ให้ดูที่อิเล็กตรอน ดูที่จำนวนอิเล็กตรอน มาดูค่ะ ดูยังไง ใครมีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่า จะมีขนาดใหญ่กว่า จะมีขนาดใหญ่กว่า ทำไมอะคะครู นักเรียนลองนึกสภาพนะ อิเล็กตรอนเนี่ยเขามีประจุเป็นลบ สมมตินี่ อันนี้มีอิเล็กตรอนทั้งหมด 8 ตัว อิเล็กตรอน 8 ตัวอยู่ใกล้ๆกัน ทุกคนเป็นประจุลบหมดเลย ประจุลบกับประจุลบจะผลักกันนักเรียน เขาก็จะผลักผลักผลักกันออกไปเรื่อยๆ ผลักกันออกไปเรื่อยๆ ยิ่งมีอิเล็กตรอนมาก ก็มีแรงผลักให้ออกห่างจากกันมาก แน่นอนค่ะ อันนี้มีอิเล็กตรอนอยู่ 10 ตัว เพราะฉะนั้นแรงผลักเขาก็จะมากกว่า 8 ตัวที่อยู่ที่ตอนที่เป็นอะตอมปกติแน่นอน แรงผลักมากกว่า เมื่อมีแรงผลักมากกว่า ขนาดเขาก็จะมีขนาดใหญ่กว่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูสรุปได้ว่าในกรณีที่เขากลายเป็นไอออนลบเนี่ย ขนาดเขาจะใหญ่กว่าตอนที่เขาเป็นอะตอมปกติ หรืออะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่ โอเคนะ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาเรื่องขนาดของไอออนเนี่ย นักเรียนต้องพิจารณาดูด้วยว่าเป็นไอออนลบหรือว่าเป็นไอออนบวกนะคะ ต้องค่อยๆดูนะคะ และเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาครูก็จะเพิ่มมาจากเรื่องของการพิจารณาขนาดอะตอมก็คือ ถ้าใช้เกณฑ์ในการพิจารณาเรื่องของขนาดไอออนนะคะ 1 อันดับแรกเลยให้ดูที่จำนวนระดับพลังงานเหมือนเดิม ถ้ามีจำนวนระดับพลังงานมากจะมีขนาดใหญ่ นะคะ ทวนนะ ข้อ 2 ถ้าจำนวนระดับพลังงานเขาเท่ากัน ให้ดูที่ จำนวนโปรตอนค่ะ โปรตอนมากขนาดยิ่ง เล็ก เนาะอ่ะเพิ่มเติมมา ถ้าจำนวนระดับพลังงานก็เท่าจำนวนโปรตอนก็เท่า ให้ไปดูที่จำนวนอิเล็กตรอนค่ะ สุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้วจะจบที่ตรงนี้แล้วนะคะ ไม่มีต่อจากนี้แล้วให้ดูที่จำนวนอิเล็กตรอนค่ะ ถ้าใครมีอิเล็กตรอนมาก จะมีแรงผลัก กันออกไปมาก เพราะฉะนั้นขนาดก็จะมีขนาด ใหญ่นั่นเอง นะคะ 3 ข้อนี้เป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาในเรื่องของขนาดอะตอม แล้วก็ขนาดไอออนนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดู เพราะฉะนั้นธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันและคาบเดียวกันก็จะมีแนวโน้มตามนี้ ยกตัวอย่างเช่น Li ลิเธียม Na โซเดียม 2 ตัวนี้คือธาตุที่อยู่ในหมู่ เดียวกันนะคะ และเขาเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 1A เพราะฉะนั้นตอนที่เขาเป็นไอออนเนี่ยเขาจะเป็นไอออนบวก1แบบนี้นะคะลิเธียม เลขอะตอม 3 โซเดียมเลขอะตอม 11 พอเป็นไอออนบวก 1 ปุ๊บ แปลว่าเขาเสียอิเล็กตรอนไป 1 ตัว ลิเธียมก็จะกลายเป็นว่ามีอิเล็กตรอนแค่ 2 ส่วนโซเดียมก็จะเหลืออิเล็กตรอนแค่ 10 นะคะ เพราะเป็นไอออนบวก 1 เสียอิเล็กตรอนไป 1 ตัวนั่นเอง ก็จะจัดลิเธียมก็จะจัดเรียงได้แค่ 2 ส่วนโซเดียมไอออนบวกก็จะจัดเรียงได้ 2 8 ถามว่าใครมีขนาดใหญ่กว่ากันนะคะ ก็ต้องโซเดียม เพราะว่าจัดเรียงระดับพลังงานได้ 2 ระดับ จำนวนระดับพลังงานมากกว่ามีขนาดใหญ่กว่าอ่ะ K โพแทสเซียมอีกสักตัวละกัน เลขอะตอม 19 แต่สูญเสียอิเล็กตรอนไป 1 เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะเหลือแค่ 18 ก็จะจัดเรียงได้ 2 8 8 ทีนี้ชัดเจนเลยว่าโพแทสเซียมมีขนาดไอออนใหญ่กว่าโซเดียมและใหญ่กว่าลิเธียมนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะสรุปได้ว่าแนวโน้มขนาดไอออนตามหมู่ก็คือจะมีขนาดใหญ่ขึ้นจากบนลงล่างนั่นเอง Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียมนะคะ อันนี้คือแนวโน้มขนาดอะตอมนะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะ แนวโน้มขนาดไอออนจากบนลงล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูแนวโน้มขนาดไอออนของธาตุที่อยู่ในคาบเดียวกันบ้าง ลิเธียม Be เบริเลียม แล้วก็ B โบรอนนะคะ ลิเธียมไอออนบวก Be เบริเลียม2บวก B โบรอนเป็น3บวกนะคะ อ่ะ ลิเธียมเลขอะตอม3 Be เบริเลียมเลขอะตอม4 B โบรอนเลขอะตอม5นะคะ ลิเธียมไอออนบวก1เสียอิเล็กตรอนไป1เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเขาจะเหลือแค่2 Be เบริเลียม2บวกเสียอิเล็กตรอนไป2อิเล็กตรอนเขาก็จะเหลือแค่2 B โบรอน เสียอิเล็กตรอนไป3ตัวเพราะฉะนั้นจำนวนอิเล็กตรอนเขาก็จะเหลือแค่2เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วทุกตัวก็จะจัดเรียงได้แค่2แปลว่าทุกตัวจัดเรียงได้จำนวนระดับพลังงานเท่ากันเลยก็คือจัดเรียงได้แค่1ระดับพลังงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะใช้เกณฑ์จำนวนระดับพลังงานมาพิจารณาขนาดไอออนไม่ได้ เราก็ไปดูในข้อที่2ค่ะให้ดูที่จำนวนโปรตอนค่ะโปรตอนใครมากสุดก็จะยิ่งมีขนาดเล็ก ดูที่จำนวนโปรตอนเลย นี่จำนวนโปรตอนไม่เท่ากันละเพราะฉะนั้นดูที่จำนวนโปรตอนได้ยิ่งจำนวนโปรตอนมากยิ่งมีขนาดเล็กเพราะฉะนั้นอันนี้ทำไมเล็กที่สุด Be 2บวก โปรตอนน้อยกว่า B โบรอนหน่อยก็จะมีขนาดใหญ่มากกว่าหน่อยหนึ่ง ส่วน Li ลิเธียมไอออนมีโปรตอนแค่3ก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดในกรณีนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นแนวโน้มของขนาดไอออนตามคาบ ก็แปลว่าจะมีขนาด เล็กลงจากซ้ายไป ขวา แบบนี้อ่ะทีนี้ด้วยความที่มันเป็นไอออนนักเรียนนะคะไอออนก็มีอยู่2ประเภทคือไอออนบวกกับไอออนลบไอออนบวกก็คือหมู่ 1A หมู่ 2A แล้วก็หมู่ 3A 1A ก็บวก1 2A ก็บวก2 3A ก็บวก3ส่วนหมู่4เนี่ยเขาเป็นได้ทั้งไอออนบวกและไอออนลบครูขออนุญาตไม่เอ่ยถึงนะคะจะข้ามไปที่หมู่5หมู่6แล้วก็หมู่7 ธาตุที่อยู่ในหมู่ 5 6 และ 7A เนี่ยเขาจะกลายเป็นไอออนลบค่ะนักเรียน หมู่ 5 ลบ 3 หมู่ 6 ลบ 2 หมู่ 7 ลบ 1 เพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่เราจะมาดูแนวโน้มขนาดไอออนเนี่ยตามคาบเนี่ยเราต้องแบ่ง กันพิจารณานะคะ ถ้านักเรียนจะพิจารณาไอออนบวกก็พิจารณากับไอออนบวกไปดูแนวโน้มนะคะ ต้องแยกกัน เพราะฉะนั้นแนวโน้มของไอออนบวกกับไอออนลบต้องแยกกันนั่นเองอะถ้าเป็นไอออนลบ ธาตุที่อยู่ในคาบเดียวกันครูก็จะยกตัวอย่าง N ไนโตรเจน O ออกซิเจน แล้วก็ F ฟลูออรีนละกัน 3 ลบ 2 ลบ แล้วก็ลบเดียวนะคะไนโตรเจนเลขอะตอม 7 ออกซิเจนเลขอะตอม 8 ฟลูออรีนเลขอะตอม 9 รับอิเล็กตรอนมา 3 กลายเป็นว่ามีอิเล็กตรอน 10 อิเล็กตรอน 10 ตัวนี้ก็มีจำนวนอิเล็กตรอน 10 ก็จะจัดเรียงได้ 2 8 2 8 และก็ 2 8 เช่นเดียวกัน ในเมื่อจำนวนระดับพลังงานเท่ากันให้ดูที่จำนวนโปรตอนค่ะ โปรตอนมากยิ่งมีขนาดเล็ก เห็นไหม อันนี้น้อยน้อยกว่าก็มีขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้น้อยที่สุดก็มีขนาดใหญ่ที่สุดเลย นั่นแปลว่าทำไมเอ่ย แนวโน้มขนาดไอออนของไอออนลบก็เช่นเดียวกับไอออนบวกเลยนะคะ ตามคาบนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กลงจากซ้ายไป ขวา นั่นเอง แบบนี้เช่นเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะสรุปแนวโน้มขนาดไอออนตามหมู่ตามคาบได้ว่า ถ้าในหมู่เดียวกันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นจากบนลง ล่างค่ะ ส่วนถ้าธาตุที่อยู่ในคาบเดียวกัน เขาจะมีขนาดเล็กลงจากซ้ายไป ขวา แต่ต้องแยกกันพิจารณาระหว่างไอออนบวก กับไอออนลบเนาะ โอเค ใครจำแนวโน้มก็จำใช้ในการกรณีที่เวลาเหลือน้อยเต็มทีก็จำแนวโน้มไปนะคะ ส่วนใครอยากได้คำตอบแบบชัวร์ๆก็คือให้นักเรียนเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนและเทียบ 3 ข้อนี้นั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างการใช้แนวโน้มในการหาคำตอบแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติข้อสอบถามว่า แคลเซียม สตรอนเทียม แบเรียม ใครมีขนาดไอออนใหญ่ที่สุด นักเรียนลองดูซิว่าแคลเซียม สตรอนเทียม แล้วก็แบเรียมเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันหรือคาบเดียวกัน ลองท่องตารางธาตุก็จะพบว่าเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันก็คืออยู่หมู่ 2A โดย Be เบเรียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม เขามีการจัดเรียงตัวแบบนี้ นักเรียนก็แค่เขียนลงไปในตารางธาตุแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็ดูแนวโน้มค่ะ เขาถามว่าใครมีขนาดไอออนใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง นี่เลยใครใหญ่ล่ะ แบเรียม เราก็ตอบแบเรียม อย่างนี้ก็ได้นะคะ กรณีที่เราเอาแนวโน้มที่เราจำไปเนี่ยเอามาใช้หาคำตอบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับกรณีที่โจทย์เขาให้ไอออนหรือธาตุที่เขาอยู่กันคนละหมู่คนละคาบมาพิจารณา วิธีการที่ชัวร์ที่สุดและดีที่สุดคือนี่เลย อย่างที่ครูเคยบอก จัดเรียงอิเล็กตรอนและก็พิจารณาตาม 3 ข้อนี้ นักเรียนจะได้คำตอบที่ชัวร์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เรื่องของขนาดไอออนเนี่ยครูก็จะมีเรื่องให้อธิบายเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวน เนื้อหาที่ครูสอนไป กลับไปทำแบบฝึกหัด แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ